เอาถึงไหนแล้วเฮาจวดทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับอันนี้
สวัสดีครับ
พ้นแล้วครับผู้ใจ
กดเลย
อย่างไรผู้โดยสารเฮา
สารวิ่งเงียบแค่
เดี๋ยวล่ะ เงียบแท้ผู้โดยสาร สวัสดีครับ
อะไร
สีผ้าลูกผ้าหลานไปยังก็ว่าคุณแม่
เอาก็สิไปหาแนวต้องการนั่นละ
อีหยังแนวต้องการ
ก็บ่รู้เราไปฮอดแล้วจังเบิงว่าสิต้องการอีหยัง
ไม่
โอ้โห
คือว่ามี
ซับไผ่ซับไผ่ซับไผ่ไปก่อน
โบสับให้ไว้ก่อนเอาคือมีเรียสในแถบบอกกับลูกกับเต้ากันเลย
เอา ก็มีเลสไนเนาะ
โอ
เดี๋
้
ยวจังเบิงมาไปฮอดแล้วว่าเฮาสิต้องการอีหยังอยากได้อีหยัง
โอ้
โปรดติดตาม
บ่ฮู้เด้ความต้องการของคุณแม่นี่
หลายอย่าง
<laughs> แนวอยากได้ของคุณแม่
เอาก็ยังว่าซับไผ่เนาะ
หลายอย่าง
โอ
แสดงว่าแส้
ซับไผ่
ย
ดงว่าคุณแม่มีอยู่ในใจแล้ว
โอ้
เลสไน
สะไพสะไพ
เลส
ขมุก
ฮะ
คุณยายอยากได้หยังขมุก
หนูก็บ่รู้คือกันค่ะ
เอา
แต่มันอยากได้หลายอย่างโพด
โอ้ย
นี่แต่เราอยากได้สิ
<laughs> โอ้ยแต่ว่าอยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้ดิ <laughs> แม่นหามาแบบนี้เนี่ยโอ้ยมีแต่แนวอยากได้วะ
แต่เดี๋ยวอยากได้
แม่นบ่ล่ะ
แม่นล่ะค่ะ
อยากได้ก็อยากได้
อันใดสิสมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะบัดนี้
หาเบิ่นคิดทุกมื้อมีแต่แนวอยากได้บ่อึดแต่แนวสิคิดพ้อ
เนาะ
ตื่นขึ้นมามีแต่แนวสิเอาติ
จักมันยัง
โอ้ย โอ้ยเป็นตะลูกขึ้นยากแท้เนาะ
โอ้ยรถอีหยังนี่สีส้มๆนะ
เอา ใช่ล่ะ
ขั้นเนี่ย
ใส่
นั่น
สีเขียวไง
ทางสีส้มเนี่ย
ที่สุด
โอ้ยแม่ข่อยก็ได้ว่ารถยังสิเห็นได้โอ้ไม่ธรรมดานะครับมุกนี้เบิ่งเอา
รถสีส้ม
มันเป็นน้ำข่อยใส่แว่นบ่
โอ
โอ้ใส่แว่น
ไม่แม่นอยู่ในรถ
แวน้แวนแวน
มันอาจจะเป็น
สีส้ม
มีส่วนมีส่วน
อาจจะเป็นข่อยใส่แว่นนี่นะข่อยใส่แว่นเลี้ยวไปมันสีส้มนะเขาจะ
เป็นไดครับ บ่ธรรมดาเด้อครับอยู่เลยบัง <laughs> ก็ยังงงอยู่เดียวมาใส่ว่ารถสีส้มไหม
หนูเคยมองทะลุเขาไปเอามอไซค์กับ้บ่ได้สีส้ม
โอ เดี๋ยว ว้าดกลับขึ้นมา <laughs> รถสีส้ม
มันเป็นรถไฟแว่นจริง
แสดงไฟ
สีส้มไอ้ห้อยอยู่
เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยคิดว่าเป็นสีส้มบ่ครับเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ยคันนั้นคืออยู่นั่นเห็นบ่นั่น
หลายคลิป
จากแล้วก็เลี้ยวไปมันเป็นสีส้มไอ้ห้อยเนาะ
โอ้
แว่นภาพเป็น
ส้มก็มา
ไปเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้หัวขวนกัน
คลายเครียดคลายเครียด
พ่อบ่ได้ซีเรียสพ่อได้คลายเครียด
ไกลฮอดไปครับนี่พูนน่ะอุ้ยบ่ต้องไปไกล
เออเออเออดีดีใช่ใช่ใช่
โอ โอ
โอเค
เห็นแล้วเห็นแล้ว
้ย
โอเคโอเค
โอ้เซอร์เวย์หาเลยเหรอ
โอ้พอดีเลย
โพดโพบักโมบักแตงจวด
สบาย
เต็มอยู่
จาดวาด
สาธุ
อืมอืม
ประตูน้ำโอ้ยก็อยากไปย่างประตูน้ำเนาะ
โอ้
ย่างประตูน้ำบ่ค่ะจะเข้า
น่ะ
กลางวันเหรอ
มีแต่แนวสิไปเด้อบัดนี้กันมา
อยากกินปลาหมึกปิ้งขาวๆมันแซ่
ไม่ใช่มันเป็น
บ่ได้บ่ได้
บแซ่บ
มันเป็นตลาดกลางวัน
มีภารกิจมีภารกิจ
3 ชั่วโมงก็มาแล้วติ
เออ บ่ได้ไปหลายหมองบ่ได้
อืม
เพราะว่าสิว่าราชการอีก
นี่ล่ะพ่อข่อยอยากไปหาส่วนโตข่อย
นั่น
อืม
โอ้ เห็นไหมว่าเพิ่นอยากมีรถส่วนตัวโอ
อืม อืม้
คักว่าเว้าปานบ่
ไปทางไหน เออ
เว้าปานขับเป็นไหมโอ้ย
เอา ขับว่าเป็นกะเฮากะสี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 
ใส่พุ่นละครับ
ปาดเด้อ โอ้
มันยากเลยล่ะ
โอ้
สีสีสีเลย
เออแม่นความแม่เดะล่ะเนาะ
ต้องรับสมัครคนขับหนึ่งตำแหน่งด่วน
เออ
เออ
โอ้คือจับตัวแม่ข่อย
โอ้ยบ่ยากเลย
เออบ่มีคนขับรถก็ซี้เอาซี้เอาติ
อืม
สีเอาสีเอาไปเลย
โอ้ ไม่ธรรมดาครับคุณแม่
ได้หยังกันเนี่ยละมิดเอาตัวใหญ่เนี่ยื
อ ม
เกิดมาเป็นคน
โอ้ยเนาะ
จะทำอะไรให้มันยาก
โอ้ขอให้ มี ขอให้มีปัจจัยก็มีความคิดเด้
อ่า ใช่ใช่ใช่โอ้ยบอกมาเรียกปัจจัยก่อนเสียดายอยู่เด้หมู่บ้าน 31
นั่น โอ
อืม้
ยโบข้างเนาะ
เสียดาย 31เนาะโอ้ย
ภาษา
อุตส่าห์เว้าในไร่แม่แม่ตอนนั้นแมวกินข้าวแม่
แน่น
เลขลาว
สิได้ยกยกนี่ไหมสิได้เงินยกยกนี่ไหม
ขมุกเห็นบ่ที่ลุง
ค่ะ
โซกันกับหนูกับย่าแม่
เออหลบหลบแม่นค่ะเลขที่เพิ่นบอกอายุเนาะค่ะ
ที่อันย่าคู่อ่ะเพิ่
ไอ
โอ้ย
นบอกอ่ะ
แม่นค่ะ
อาซ่าญาซ่า
เออ
อาญา
อาญาอาญา
อาชาอาญา
อาญาอาญา
อาญา
โอ้ยเพิ่นจะแม่นบอกแม่นให้เนาะ
เออ
ออกเลขเล่าเสยตรงอยู่ต่างหากแม่นบ่
แมน
แม่นค่ะ
แมนตรงเลยได้31เลย
เลขลางออกเลขลางเลข
31
ข้างล่างด้วยค่ะ
บนออก 61
ข้างล่างเลยตรงๆเลยค่ะ
ซาๆเอาซาๆ
ไม่มีที่ติเลย
ถ้าแม่ซื้อแม่ก็สิมักข้างล่างแม่มักซื้อข้างล่าง
แสดงว่าใกล้สิฮอดมือดี
เออเป็นโอกาส
ของ
ของไทยเฮาแล้ว
ของไทย
เป็นโอกาสของเฮา
มันมีโตข้างเคียงอยู่ที่เพิ่นบอกอีกคู่หนึงอ่ะ
แมน
เออเดี๋ยวฮอดมือจังสะเลย
โอ้ ปาโต
ใกล้ๆมือ
โอ้บ่ธรรมดาตัวลง
เอาเฮาเฉลยอยู่ในไลฟ์เบิดแล้ว
บ่
อืม เอาหาครับเพิ่นลืม
ผู้ใดโชคดีอิหยังก็ไปเบิ่งเอาเด้อเป็น
ครับเพิ่นลืมแหม
คันผู้ใดดวงมีเขาเจ้าก็สิคิดพ้อเด้
แนวทาง แม่น
เอาบ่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 เว้าเรื่องนี้เว้าเรื่องนี้
คันผู้ใดดวงบ่มีเขาเจ้าก็สิบ่คิดพ้อ
เว้าเรื่องใหม่เว้าเรื่องแนวอยากได้ก่อนไหม มันสิหลายโพด
เงือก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 
ได้ล่ะ ใกล้สิฮอดไปแนวอยากได้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
คุณแม่
กลายไปแล้ว
แล้ว
ไกลไปแล้ว
เออกลายไปแล้ว
โอ้ยจักแอวลูกแอวเต้ามาเอาหยัง เห็นว่ากันได้เนาะ
เอา
ให้พามาซื้อเด้อบ่ได้พามานะ
เฮาสิเอาขึ้นใส่
เออ
เฮาสิ
เขาไปส่งก็ได้
เอาขึ้นเทิงหลังคานี่
โอ้ยอย่าว่าเถอะ โอ้ยคุณแม่ก็เด้
คิดยากเด้บัดนี้คิดยากเด้
ขึ้นยากสิเอาเมียดิวะนี่
เออสิเอาขึ้นเทิงหลังคาบ่
โอ้ยเนาะ
เขาก็จะมาเส้นเสือกฟางจันขี้รถให้มันหลาก
หลาก
เดี๋ยวเด้อ
ตามตัว
มา
ลากไว้เลยเด้
อืม
เอา
เออ
ได้แล้วก็ขี่กลับรถบ่
อืม
อย่าว่าเถอะ
เออ เดี๋ยวแนวอยากได้แนวอยากได้ แอวลูกแอวเต้าให้พามา
เดินอยู่ข้างหน้าบ่
อุตส่าห์ว่าสิไปอีกงานหนึงก็ว่ามันสิค่ำก่อนบัด เอามาก็มาตัวกับแม่บอก
พันนะพันนะ
พามาซื้อเด้อ
อืม
ออกแต่รถซื้อเด้อ <laughs> ออกแต่รถ <laughs> อันนี้ออกคาพามาซื้อ
อืม
เออ
พันนะพันนะ
เอา
<laughs> ท่านได้ฮอดนั่นข้างหน้าเห็นบ่
นี่นี่
สำคัญสำคัญสำคัญ้สำคัญ
โอ โอ้บ่ต้องห่วงเลยศูนย์ใหญ่เลยบัดนี้
โอ้
นารา
ว่าติ
ป
มิตรภาพ
นารา
าด
ภาพ
โอ
หลายก็ตลาด้คุณตัว
ของแท้อีหลีตัวเขาบ่เคยสังเกตอีกเทื่อดอก
ปา ดเจ้า เอ
เออ
อ
ว่าได้แถบอยู่ตรงนี้เลยว่า
โอ้
โอ้ยหูเห็นแล้วแนวอยากได้เพิ่นบัดนี้
ใจ
แม่นอยู่บ่คุณแม่เดี๋ยวจะพาลงไป แม่นหม่องมันอยู่บ่บัดนี้
แมนจ้า
เนี่ยแนวอยากได้อะ
เออแนวอยากได้นี่
<laughs> บ่ให้ลูกฟังหลายมื้อ
จักสิแม่นอีหยังล่ะบัดนี้แนวอยากได้พุ่นสีแดงใจว่าเจอเว้ยมื้อนั้นก็มี
สีแดง แล้วมักสีแดงต่อ
สีส้ม สีส้มสีแดงสีเขียวสีสิวมี
เพิ่น
สีสดใสเนาะ
หมด
เจ้าเบิ่งดู เอวตั้งแต่หลายมื้อแล้วให้พาเมียไปจักมื้อนะ
อืม เป็นสีที่สดใส
อันเอาไปนี่ก็บ่แม่นหยังดอกถ้าเทียได้ไปซื้อปลาทูซื้อบักพีบักเขียเขียปลาแดง
เอามันนี้มันมีตลาด
บ่ เดี๋ยวคุณแม่หาค่าเอาไปแล้วสิอยู่เฮียนจักมื้อบ่ล่ะ
กะบ่รู้ละตอนนั้น
<laughs> กันเขาปิดแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป
โอ้ ปาดแนวอยากได้
ข่อยบ่เคยขับดอกแต่ว่า ก็สิ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
อืม
ว่าติ
โอ้ยนี่
เอา
บ่ได้ว่าเอวเนาะอันนี้คือเอวมาซื่อๆเอวให้ลูกพามา
เออ
แต่ว่าแนวอยากได้ก็เป็นความคิดของคุณแม่ เออ
เออเอาไป
บัดนี้ลูกผู้พามานี่ให้ออกแต่รถซื่อๆเด้อให้พามาซื่อ <laughs> บอกให้ฟัง <laughs> เออ
เอา
นี่
เอาสกิปต่อ
โอ้
คันละจักบาทเนาะ
เอาพี่น้อง
200-300
<laughs> เอาเฉลยแล้วอันนี้นี่ล่ะแนวอยากได้ของเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอามี บ่นี่
สับหลับ
เบิ่งดู มีฮอดสีเขียวพู้นล่ะเอาสีเขียวนะ
สีสิว มีหอดสีสิว
<laughs> มีทุกสี
คิดว่า
สีส้มก็มีสีเขียว้ก็มีสีฟ้าสี
โอ
พูนแบบพุ่นแม่
สวัสดีค่ะ
เออนั่นล่ะ
มี
มี
เอา
หลังคา
หลังคาบ่
อย่า
แม่น ตั้งแบบนั้น
มาเอาอย่าง
เอา จุดหมายปลายทางแล้ว เราก็ลงรถไปดูสิจ๊ะ
โอ้
ว่าคุณย่าจะพาหนูมาอะไร
เอากาวย้อน
ไปดู
เบิ่ง
อยากได้หยังก็ซี่เอาซี่เอาติ
ซีเอาซีเอาซีเอา
สีเอา
เนรมิต
โอ้หลายแฮะ
เอาตามกำลังศรัทธาเด้อ
เนรมิต
ไป เราไปดูก่อนว่ายังไงแบบไหนข้าเจ้าสิ
โอ้ย
ให้เฮ้าบอข้าเจ้าสิขายบอจังซี่ล่ะ
บ่ขายกะให้ฟรี
โอ้ย โอ้ยบ่ว่าตัวเองพระเจ้าสิเอามาแจกติกันว่าซั่น <laughs> นี่ติเอามาแจกติโอ้ มันสิเบิดตั้งแต่ท่านได้ลงจากรถพู้นแล้วนี่
พี่น้องข้ามมุกไปเบิ่งดู
อืม
สตาร์ทเบิ่งดูมันเป็นยังไง
นี่อัน
โอ้
ลงรถทางนี้ทางนี้มันเป็นถนนใหญ่เป็นแลนรถ
อ๋อ
โอ้
ลงมาจ้า จ้ามาดู
โอ้มาแล้วพี่น้องนี่ มาเบิ่งแนวอยากได้ แนวที่เพิ่นอยากได้ แนวที่คุณแม่อยากได้
เออ เนี่ยมีสีส้มสีเขียวสีแหล่สีสิวมีหมด
โอ้ ก็นึกว่าแม่นสิมาเอาหยังเนาะ นึกว่าสิไปซื้ออัน
เออ ฮะ
ทอง ไปซื้อ
พูดแบบนี้ สามเหลือ
แนวอื่นซะนี่สวัสดีครับนั่นเห็นบ่นั่นสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูอันที่มีหลังคาแล้วถามราคานี้ก่อน
อืม
เลือกดูก่อนได้นะคะ
อืม
สนใจเป็น2 ล้อหรือ3 ล้อ
ไอ้
สามล้อ
คุยกันอยู่หั่นเพิ่นว่าเอามาแจกติวะนะ ซื้ออันเฮ็ดแจกบ่ซั่นนี่
ไม่ได้เชื่อค่ะแม่
เออ
<laughs> เออ
3 ล้อเริ่มต้นจะอยู่ที่16,900ค่ะแม่
เนี่ย
อืมโอ้
อันนี้29,900
เดี๋ยวไปดูรุ่นนั้นก่อน
เอา เอาพี่น้องติดตามในคลิปต่อไปครับถือว่า
เดี๋ยวไปดู
นี่มาหาแนวอยากได้ของคุณแม่ครับ
ที่มีหลังคา
มื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่มาชมบรรยากาศในคลิปนี้สู้ขู่สู่คนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้รู้แล้วราคา เอาแบบนั้นค่ะ เสียงคือละอัน มีแนวใส่ว่ามีแนวใส่ออกตั้งแต่ แนวใส่กับเขา
นี่ดีค่ะนี่ก็มีแนวใส่คือกัน
อันนี้ก็มี
โอ้
อันนี้บ่แม่นแบบมัน ซ้ำแม่ซ้ำสามดอกเคียงตัวนี้ ซ้ำสามดอกเคียงสมัยเก่าตัวนี้
แนวอยากได้ แนวอยากได้เดี๋ยวเพิ่นกำลังเลือกอยู่ถามรถ
ไปที่รถว่าเป็นไปแล้วอยากให้อ่ะ
<laughs> หมดแล้ว ตัวลูกมาได้บ่ว่าสิให้พาไปเนี่ยบัด
อยากแต่ว่าข่อยก็อยากได้ เออ
อันนี้สำหรับ
บ่ฮู้ว่าสิมาหยังเด้
หรือว่าโรงแรมหรือ
เพราะว่าเพิ่นแอวแต่หลายมื้อพาแม่ไปแหน่ไปพาแม่พาไปเบิ่ง
บ้านข่อยก็อยู่จังซี่ล่ะข่อยก็อยากเอาไปขี่
ได้ค่ะได้
เอา
แต่ว่าตบลุมตบร่องมันสิบ่ปวด
โอเคครับ
อ๋อเป็นสี่ล้อ
ก็สี่ล้อมันก็ไม่ล้มอยู่แล้วเนี่ย
แม่สีเหลืองงาม
อันนี้ก็กันแดดกันฝนประมาณเท่าไหร่คะ
เด็กสามล้อเลย
อันนี้จะเป็นเบาะ
ใช้ได้กี่กิโล